ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่มีข่าวดีมาบอกนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีจัดๆเลยนะครับเพราะว่า จี เอ็ม นะครับเนาะแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือสุ่มเว็บท่าทองโซนสมัครสมาชิกง่ายมาตรงเติมเงินเลือกเติมโค้ดเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่มไม่มีเกลือกันนะครับเนาะมีให้เลือกสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้มาสุ่ม ไอ ดี แรกงบเก้าสิบเก้าบาทมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ไอ ดี นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ ไอ ดี หมวก F มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นะครับเสื้อ Facebook เข้าไปเล่นเกมมีหมวก F จริงๆด้วยคุ้มมากใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาเลยอย่าลืมใส่โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคนอยากรู้นะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าสามารถรับได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเราเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าเพชรฟรีๆนะครับที่เราจะได้เป็นพันๆนะครับสามารถรับได้จากไหนเนี่ยนะครับน้องๆเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับเนาะ จี เอ็ม ไม่แจกเพชรให้เลยนะครับแต่ปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับก็คือ จี เอ็ม มีการแจกเพชรให้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับถ้าอยากได้ในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับเนาะ จี เอ็ม ก็มีการแจกให้นะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะสอนรับเพชรแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็ขอมาได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูนะครับรับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับกิจกรรมรับเพชรฟรีนะครับสามารถรับได้จากไหนนะครับก็คือกิจกรรมรับเพชรฟรีนะครับสามารถรับได้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมท่าทางปักธงนั่นแหละนะครับที่แบบว่าตอนนี้เปิดให้เราสมัครแล้วนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางปักธงนะครับหรือว่าอยากเล่นนะครับในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับจะมีทางด้านของท่าทางปักธงนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตร อี โว ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรแบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าให้เรานะครับเนาะไปสมัครนะครับเรียกได้ว่าไปสมัครก่อนนะครับเนาะสมัครก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็มีขั้นตอนตามนี้นะครับเนาะก็คือสามารถเล่นโหมดทั่วไปนะครับเนาะก็คือไม่ใช่โหมด สี่ สี่ นะครับเนาะก็เล่นโหมดทั่วไปได้นะครับเนาะมีตัวสำรองได้แค่สองคนเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็จะแข่งนะครับเนาะจำนวนสามแมตช์นะครับเนาะหรือว่าสามเกมนะครับทุกคนไม่ใช่สามเกมนะครับก็คือแบบว่าจะแข่งห้าเกมนะครับและจะคิดแค่สามเกมเท่านั้นนะครับเป็นคะแนนที่ดีที่สุดในสามเกมนั้นนะครับแล้วก็จะเอามาเป็นคะแนนจริงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับถามว่าเราสามารถรับได้ยังไงนะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีๆแล้วก็ท่าทางปักธงฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารับไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือก่อนอื่นเลยนะครับเนาะทุกคนต้องเตรียมใจนะครับเนาะเตรียมแข่งเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมแข่งเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเราต้องได้แข่งนะครับเราต้องได้เจอกับคนดังๆแน่นอนนะครับเนาะเราก็เจอกับทีมมันโหดแน่นอนนะครับเพราะว่าทีมเราจะเจอนะครับเนาะเขาก็จริงจังเหมือนกันทุกคนเลยนะครับเนาะก็จะเป่ามาเลยนะครับเนาะก็เขาอยากได้ท่าทางปักธงนะครับเพราะว่าท่าทางปักธงนะครับเนาะก็มีโอกาสนะครับเนาะที่จะได้นะครับก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับเนาะสำหรับท่าทางปักธงนะครับเรียกได้ว่าพี่เขาบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสแค่ทุกคนนะครับเนาะแต่ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะครับเนาะก็ถ้าทางปักธงตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้แค่สามสิบวันเท่านั้นนะครับเนาะไม่ได้ได้ถาวรนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้ถาวรนะครับเนาะได้แค่สามสิบวันเท่านั้นนะครับแต่ สิ่งที่เราได้ถาวรนะครับแล้วก็ไปช็อปได้จริงๆนะครับก็เป็นทางด้านของ เพชรฟรีๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นเพชรที่แบบว่า จี เอ็ม แจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะ จี เอ็ม ก็จะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเพชรแบบฟรีๆนะครับเราก็สามารถรับได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ สามพัน เพชรนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวิธีการรับก็ไม่ได้ยากนะครับเนาะก็คือถ้าเราได้ที่หนึ่งนะครับเราจะได้ สามพัน เพชรตรงนี้นะครับเนาะก็ได้รับไปแบบยกตี้เลยนะครับเนาะตี้เรามีกี่คนก็คือจะได้รับไปทั้งหมดเลยนะครับเนาะ สามพัน เพชรนะครับเนาะก็พร้อมท่าทางปักธงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการรับเพชรนะครับเนาะก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายด้วยนะครับเนาะกว่าเราจะได้เราก็ต้องได้ลงแข่งนะครับเนาะให้ครบห้าแมตช์ด้วยนะครับแล้วก็คะแนนของเราต้องดีเรียกง่ายๆก็คือต้องฆ่าให้เยอะนะครับเนาะแล้วก็ต้องได้ที่หนึ่งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นคะแนนนะครับเนาะที่แบบว่า จี เอ็ม จะคิดด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้อยากเล่นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการรับเพชรแบบฟรีๆนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการรับเพชรนะครับเนาะก็ยังไม่ได้หมดเท่านี้ด้วยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการรับเพชรนะครับเนาะก็ยังมีอีกหลายรางวัลด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่ามีแค่ สามพัน เพชรนะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่จะอธิบายแบบละเอียดให้ฟังแล้วกันนะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าคนไหนได้ที่หนึ่งของการแข่งขันนะครับเนาะจะได้ท่าทางปักธงได้บัตร อี โว ห้าใบนะครับแล้วก็บัตรเพชรห้าใบนะครับเนาะแล้วก็เพชร สามพัน เพชรนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนได้ที่สองนะครับสำหรับที่สองนะครับเนาะก็จะได้เพชร สองพัน นะครับเนาะได้ท่าทางปักธงนะครับแล้วก็ได้บัตร อี โว นะครับเนาะบัตรเพชรนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนได้ที่สามนะครับเนาะก็จะได้ในส่วนของเพชร หนึ่งพัน นะครับเนาะยกตี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของบัตร อี โว บัตรเพชรแล้วก็ท่าทางปักธงนะครับแต่ถ้าคนไหนได้ที่สี่ถึงหนึ่งร้อยนะครับเนาะได้ที่สี่ถึงหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้แค่ท่าทางปักธงนะครับเนาะแล้วก็จะได้เพชรนะครับเนาะห้าร้อยเพชรนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าแค่ที่สี่ถึงหนึ่งร้อยนะครับเนาะถ้าเราติด top แค่นี้นะครับเราก็ได้ท่าทางปักธงแล้วก็ได้เพชรห้าร้อยแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าที่หนึ่งร้อยหา หนึ่งพัน นะครับเนาะที่หนึ่งร้อยหา หนึ่งพัน นะครับเราก็จะได้ในส่วนของเพชรสิบนะครับเนาะแล้วก็บัตร อี โว แล้วก็บัตรเพชรนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราได้ที่ หนึ่งพัน หา สามพัน นะครับเราก็จะได้ในส่วนของบัตรเพชรธรรมดานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตร อี โว ธรรมดานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนใดนะครับที่แบบว่าอยากได้ที่เท่าไหร่นะครับเนาะก็ต้องฝึกให้เยอะๆละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการฝึกสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าเราไม่มี skin ปืนนะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าการแข่งขันนะครับเนาะการแข่งขันตัวนี้นะครับ skin ปืนจะไม่มีผลนะครับเนาะต่อให้เราใส่ skin โหดเท่าไหร่ไปนะครับเนาะก็ไม่มีผลแน่นอนนะครับเพราะว่าจะลบสถานะทุกอันออกเลยนะครับเนาะ เพื่อเป็นการเท่าเทียมกันทั้งหมดนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับอยากใช้ skin ปืนในการแข่งขันนะครับก็คือใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับก็เสียใจด้วยละกันสำหรับสายเกียร์นะครับแต่ถ้าอยากสู้ได้นะครับเนาะสำหรับคนเก่งๆนะครับก็คือต้องดึงหัวให้คมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพี่จะหาตั้งค่าดึงหัวที่แบบว่าคมๆมาให้ละกันนะครับสำหรับคลิปตอนเย็นละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับตามที่พี่อธิบายมาเลยนะครับเนาะก็มีที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับแล้วก็มีที่สี่หาหนึ่งร้อยมีที่หนึ่งร้อยหาหนึ่งพันมีที่หนึ่งพันหาสามพันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าเราสามารถรับเพชรได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะตอนนี้นะครับก็รู้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าคนไหนยังไม่มีทีมนะครับเดี๋ยวพี่จะสมัครทีมด้วยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าอาจจะได้อยู่ทีมเดียวกับพี่เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ท่าทางปักธงนะครับเนาะพี่ขอคนที่แบบว่าอยากได้จริงๆนะครับถ้าอยากได้จริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาเข้าทีมนะครับเนาะแล้วก็ได้แข่งกับพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะ บอกแล้วกันนะครับเนาะว่าวิธีการเดินเกมอะไรยังไงนะครับเนาะก็มาคุยกันอีกทีนึงละกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทีมของเรานะครับได้ที่หนึ่งแน่นอนนะครับเนาะพี่ก็จะเอาเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ก็จะลงไปเล่นเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับพี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีนะครับกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์โดเนทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย